สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่างต่ายนะครับ ก็วันนี้ผมมีเครื่อง notebook นะครับ MSI นะครับ ลูกค้าเนี่ยเขามาซ่อมเครื่องในอาการที่ว่าเออตัวบานพับนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แตก ตรงนี้จะเปิดเวลาเปิดปิดนะครับ มันก็จะแตกมันก็จะดันออกมานะครับ ก็คือตัวนี้ซ่อมอาการเออบานพับแตกนะครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งที่ลูกค้านำเครื่องมาซ่อมก็คือตัวคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดกดไม่ได้หลายปุ่มนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไหล่เก่าที่เราเปลี่ยน ก็คืออันนี้ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถกลับมาใช้งานพิมพ์อะไรได้ปกตินะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดปิดตัวบานพับให้ดูนะครับนี่อันนี้หลังจากที่ผมซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวบานพับเนี่ยกลับมาเปิดปิดนะครับ ได้สนิท แล้วก็เป็นปกติเลย โอเคครับ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มารีวิวงานที่ซ่อมให้ลูกค้าดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ช่างต่ายครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ